อย่างสูง กระผม ได้ทราบข่าวคนเขาพูดกันที่โบราณกล่าวว่าการสร้างบ้านถ้าหากว่าหันบันไดไปทางทิศตะวันตก จะทำให้การทำมาค้าขายไม่ดีขึ้นหรือว่าอยู่ไม่เย็นเป็นสุข ในเรื่องนี้ในทางพระพุทธศาสนามีกล่าวไว้อย่างไรหรือไม่ ขอความเห็นของหลวงพ่ออธิบายเพื่อความสบายใจของลูกๆด้วยเถิดขอรับ
พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดเลยนะ
อ๋อ ไม่มีในพระไตรปิฎกเลยนะเรื่องนี้นะ
ไม่มี มีแต่กุฏิพระ
กุฏิพระเหรอครับ
กุฏิพระแต่บอกวิหารที่เป็นโทษคือวิหารที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
โอ
เพราะต้นเย็นร้อนนั่งไม่เป็นสุข
ครับอ๋อ
พอไปบ่ายแดดส่องไง
อ๋อ พี่โธ
นั่นจริงๆความหมายทั้งนั้นจริงๆ
ครับ อ๋อ
เพราะตอนบ่ายเราต้องการพักผ่อนใช่ไหม
ครับครับ
มันก็แดดส่องเข้าไปไม่มีที่พักผ่อน
อ๋อ
พระพุทธเจ้าถือจุดนี้นะ
ครับครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องผีต่างๆ
แต่ถ้าเรื่องของชาวบ้านแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคุณพ่อ
ท่านไม่เคยบอก
อ๋อ
ปัจจุบันก็มีปัญหาตอนบ่ายรับแขกไม่ไหว
เพราะว่าอะไรแดดร้อนเหมือนกันเลยครับ
แดดร้อน
ครับครับ
แต่นี่อย่าถือว่าการค้าขายไม่ดีนะไม่จริง ลองขายถูกๆสิ
นี่ฉบับไหนฉบับวัดท่าซุงเลยเนี่ย
ใช่เอาโตเขาบอกขายไม่ดี
อ๋อ ไหนไหนแล้วยกตัวอย่างที่ขายยังไงถึงจะเรียกว่าขายดี
สมมติเขาขาย1 บาทเราก็ขาย20
ครับ
สตางค์
โอ้โห
ให้รู้ที่ว่าจะขายไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ
ถึงบันไดจะไปทิศไหนก็ไม่สำคัญอย่างนี้นะ
ใช่ ไม่มีบันไดยังขายได้เลย แต่กายขึ้นไปซื้อ
ครับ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 
เอาต่อไป
ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ครับขอให้สบายใจได้
ไม่เป็นภัยนะ
ครับครับครับ กราบเรียนถามหลวงพ่อที่เคารพอย่างยิ่ง แหมนี่เลขกระดาษเช็ดตูดเขียนเลย <laughs> ดีจริงๆ
อ๋อเหมาะกับการเข้าส้วมเพิ่งออกมาจากส้วม
ครับเช็ดชู่เหรอ เช็ดชู่เช็ดตูดได้เหมือนกันเหรอมันนิ่มๆเหมือนกันนะ ล็อกเก็ตที่หลวงพ่อแจกกับลูกๆทั้งหลายเวลาถวายสังฆทานนั้น ของกระผมไปพลิกดูด้านหลังแล้วปรากฏว่า มีพระบรมสารีริกธาตุฝังอยู่ แต่คนอื่นจะอย่างไรนั้นก็ไม่ทราบ
ไม่ใช่
ขอเรียนถามหลวงพ่อว่าล็อกเก็ตรุ่นนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่าขอรับ
ฉันไม่ได้บรรจุนะ ถ้าใครได้แสดงว่าท่านเสด็จมาโปรดเอง
โอ้
แต่คือบรรจุก็สวย
เอา ครับครับทำไมฮะ
ดีไม่ดีก็ทำหล่นบ้างบางที่ต่ำบ้างบรมธาตุมันแย่นะไม่ได้อยู่
อ๋อ อย่างนั้น
ไม่ได้บรรจุแต่ว่า ถ้าใครสมควรท่านก็เสด็จมาโปรดเองก็มีพระอยู่รุ่นหนึ่ง
ครับ ครับเป็นไงหลวงพ่อฮะ
แบบนี้เขารับไปต่างคนต่างเห็นพระบรมสารีริกธาตุในกล่อง ในที่เขาเรียกนะในองค์พระเจ้า
ที่องค์พระ ครับครับ อ๋ออย่างนี้ก็ต้องถือว่าเป็นบุญของผู้รับนั่นนะ
ก็ถือว่าผู้รับเป็นบุญและบุญเขามีอยู่ควรแก่การสงเคราะห์
ครับ ครับครับ เนี่ยก็คืนนี้ก็ไปนั่งแกะกันดูกันเลยนะ <laughs> สงสัยนะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง แม่กระผมเสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วเป็นโรคกระเพาะโลหาร อะไร โรคอาหารกระเพาะโรคอาหาร เมื่อคืนที่แล้วคุณแม่ได้มาเข้าฝันว่า คุณแม่นั่งสมาธิ รอบๆตัวคุณแม่มีกองฟืนวางอยู่ครู่เดียวไฟก็ลุกไหม้กองฟืนทั้งฟืนและแม่ไหม้เป็นอันว่าแม่ตายเป็นวาระที่สอง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วกระผมอยากจะขอความกรุณาหลวงพ่อว่า จะทำบุญทำกุศลแบบไหนประการใดเพื่อสงเคราะห์ท่านเพราะสงสารท่านเหลือเกินขอรับ
เอาโชคดีลูกเอ้ยขอบใจขอบใจจ้า ว่าไงนะไม่ได้ฟัง
โอ้โห
เอาใจความมาดูไอ้ช้างมันเข็นมัน ว่ามันยุ่งแล้วมันเข็นเก้าอี้
โอ้นี่แจ๋วจริงๆเลยนะ อ้าวโดยย่อก็คือว่า แม่เขาตาย
อ่า
เขาเห็นแม่ของเขานั่งข้างกองฟืนฟืนลุกพลึบไหม้แม่ตายเป็นวาระที่สอง
ก็ดี
เกิดสงสารแม่กลัวว่าแม่จะลำบากลำบนก็อยากจะทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ว่าจะทำแบบไหนประการใดถึงจะพอสงเคราะห์ได้ขอรับ
ถ้าต้องสร้างประปาซะแล้วว่าน้ำไปรดแม่
โอ้ เรื่องไฟต้องคู่กับน้ำงั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ความจริงอย่าเชื่อนะ
อ้าว
อ้าว
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ความจริงเดี๋ยวก่อนถามก่อน
ครับครับ
พระท่านบอกไม่เห็นมีอะไร ของธรรมดา
อ๋อ
ของธรรมดาคนเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เผา
ครับครับ
ร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราวิญญาณไปไหนแล้วร่างกายถูกเผา
ครับ
ใช่
อย่างนั้นถ้าจะทำอะไรก็ทำตามอัธยาศัยเกี่ยวกับเรื่องบุญนะ
ทำตามอัธยาศัยได้นี่เป็นวิปัสสนาญาณ
ถ้า โอ้อย่างนี้วิปัสสนาเลยครับ
ใช่ใช่พระบอกแต่เนี่ยฉันไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน
อ๋อ แม้เราก็จะต้องถูกเผาเหมือนกันไง
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นแต่หลวงพ่อ
แต่แม่ดีกว่าเรายังถูกเผา
ครับครับ
เราเป็นลูกแม่ก็ต้องถูกเผา
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะถูกเผาพยายามเผาคนอื่นก่อน ใครเขาตายที่ไหนไปเผาที่นั่น
<laughs> ครับครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
เอาอย่าง
คุณแม่กิมลุยแหมวันนี้ตายกันบ่อยจริงตายหลายเจ้าท่านว่านี่ตายกันเยอะ คุณแม่กิมลุยได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่19ธันวาคม คือว่าในสมัยก่อนนะคุณแม่อยู่ลพบุรีเคยทำบุญทำกุศลกับหลวงพ่อหลายครั้งหลายหนที่วัดท่าซุง แล้วก็ ไม่สบายเกี่ยวกับอะไรไม่รับรู้ทางประสาทมา11 ปีแล้ว ทีนี้ปัญหาที่ลูกจะเรียนถามก็คือว่า ผู้ที่ตายในลักษณะอย่างนี้คิดว่าคงจะสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ก็อยากจะหาทางช่วยเหลือสงเคราะห์ท่านจะทำบุญแบบไหนถึงจะช่วยอนุเคราะห์ท่านได้บ้างขอรับ
ที่บอกไม่สมบูรณ์ไม่รู้เรื่องไม่จริง
ไม่จริงเลยครับ
ไม่จริงเจ้าของมา
อ้าวแล้วสิ
จึงลุยมา ก็บอกเขามีจิตเป็นกุศลอยู่
โอ้คนเฉยๆนี่จิตข้างในไม่เฉยได้เลยครับ
ก็ไอ้ก่อนที่จะป่วย
โอ้
จิตก็เป็นกุศลอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ยิ่งป่วยขึ้น จิตก็ก่อกุศลมากขึ้น เพราะว่าคนป่วยมันก็คนตกน้ำ
ครับ
คนตกน้ำส่งอะไรให้ก็เกาะใช่ไหม
ครับครับ
ตอนนี้ก่อนที่มันจะป่วยหนักจิตเขาก่อกุศลก็เห็นภาพพระ เห็นภาพพระเห็นภาพไตร
ครับโอ้
จะบอกยืนอธิบายนี่นะ
ครับครับ
ผิดถูกช่างแกจะว่างั้น
ครับ
ว่าไงผีว่าไงคนว่างั้น
<laughs> ว่าตังผีฮะ
ก็ลงความว่าคุณกิมลุยไม่ได้ทุกข์
อ๋อ
เห็นพระเห็นว่าไตรทุกข์ไม่ได้แล้ว
แหม แหมจริงๆนะถวายสังฆทานหลวงพ่อรู้สึกได้เปรียบกับแทบทุกคนเลยนะ เวลาตายสบายสบายจริงๆ
ไม่แน่บางคนลำบาก
ทำไมครับหลวงพ่อมีลำบากเหมือนกันเหรอครับ
ไอ้ถังสังฆทานไปแขวนรอบๆวิมานน่ะสิ
โอ
เป็นทอง้คำหมดใช่ไหม
โอ้ครับครับ
จะไปไหนก็กลัวขโมยจะมาลัก
<laughs> เลยต้องนั่งเฝ้าเลย
ต้องนั่งเฝ้า
โอ้โหเป็นทุกข์เพราะถวายนะ ครับแหมน่าจะดีใจนะสังฆทานนี่ จิตจับแล้วยังไปรอดได้ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมขอกราบเรียนถามดิฉันขอกราบเรียนถามความผิดพลาดมากไปนิดนึงกับหลวงพ่อเจ้าค่ะ คือตอนกลางวันตั้งใจจะเอาขนมเค้ก หมูหยองกุนเชียงมาถวายเป็นส่วนตัวแต่บังเอิญหยิบผิดไป เลยกลับมาถวายกลางคืนแล้วตั้งใจถวายเป็นสังฆทาน ทีนี้การถวายเป็นสังฆทานที่นี้ลูกกลัวว่าหลวงพ่อจะฉันไม่ได้เกิดความไม่สบายใจขอหลวงพ่อได้เมตตาอธิบายในเรื่องนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นลายมือแล้ว
โอ้เห็นเล่มมือได้ฉันได้เลยครับ
เห็นไหมเห็นลายมือแล้ว
โอ้
พระพุทธเจ้าพอเห็นลายมือแล้วฉันได้อรุณ
โอ้
นี่เรียกไฟฟ้ารุนไฟฟ้าลุน ฟ้ารุนฟ้ารุน
ไม่ใช่ฟ้าหลุนฟ้าหลุน
ฟ้ารุน
ไม่ใช่ฟ้าคราม
แต่ความจริงของไม่ใช่ของสุข
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม จะเก็บไว้กี่วันก็ได้ก็ถือว่าสังฆทานมีผลสมบูรณ์แบบ
ครับครับครับ
ไม่ลำบากกับพระ
ครับแต่อานิสงส์ก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันนะ
ได้เต็มเม็ดหน่วย
ครับครับ แม่ กราบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพ กระผม ขอฝันนิดเดียวคือว่าอยู่ที่ริมแม่น้ำเห็นหลวงพ่อนั่งรถยนต์ผ่านมา ตัวในของผมก็กระโดดขึ้นไป อยู่บนรถยนต์กับหลวงพ่อด้วยแต่ปรากฏว่าตัวที่ไปนั่งกับหลวงพ่อนั้นกลับอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนกับตัวที่ยืนอยู่บนพื้นดิน
อ้าว โชคดีนะ
อยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า อารมณ์การปฏิบัติของกระผมขาดตกบกพร่องอย่างไรขอหลวงพ่อได้โปรดแนะนำด้วยเถิดขอรับ
ก็ถามตัวเองสิ
อัตโน
นิพพิทายานมีครบหรือยัง
โอ้นิพพิทายานนะโอ้
นิพพิทายานตัวเบื่อหน่ายเบื่อตัวเองเบื่อคนอื่นเบื่อทรัพย์สินเบื่อต่างๆเบื่อโลก
ครับครับ
แล้วก็สังขารุเปกขาญาณมีหรือยัง
โอ้
ยัง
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 <laughs> ไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะ
โอ้โถจะมีสังขารุเปกขาญาณเป็นฆราวาสไม่ได้ตายไปแล้วแต่พระอรหันต์
โอ้ โอ้สังขาเปกนี่ของพระอรหันต์นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
สองขาเปกสองขาเปก
<laughs> อ๋อ นี่ตกลงว่าคนนี้คงจะอ่อน
ยังไม่ครบนี่
เอา
ทำได้ครบนะสังโยชน์10ตัดให้หมดนะ
ครับครับ เมื่อทำได้ดังนี้แล้วก็
ก็แข็งเหมือนกัน
แข็งเหมือนกันนะ <laughs> สู้หลวงพ่อไม่ได้นะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงปัจจุบันลูกอายุ 45 ปีทำหมันฟรีมาแล้วเกิดการป่วยไข้ไม่ค่อยดีอะไรเป็นหมันก็มาถามพระ โทษโทษพระไม่รู้เรื่อง
พระรู้
รู้เหรอครับเป็นหมันน่ะ
ฟังเขาบ่อยๆ
<laughs> ไอ้ขนาดอยู่วัดก็ยังแว่วเห็นนะ
เอาวัดเป็นที่รวมข่าว
<laughs> โอ้ศูนย์รวมครับ
ใครๆมาระบายที่วัดนั่นแหละตัวหนั้กเลย
โอ ครับครับครับ ตั้งแต่ทำหมันแล้วปรากฏลูกร่างกายไม่ดีเลยจะต้องเข้าโรงพยาบาลวันที่ 4 มกรานี้เป็นแน่นอน ลูกเรียนถามว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนั้นไม่ถามถามว่า ลูกควรจะตั้งอารมณ์พระกรรมฐานแบบไหนอย่างไรเผื่อว่าอยู่หรือไปจะได้สะดวกเจ้าค่ะ
ได้แค่ไหนทำแค่นั้นสิ
ได้แค่ไหนทำแค่นั้น
ใช่ใช่ ได้แค่ไหนทำแค่นั้นสามารถทำได้จิตตั้งใจพระนิพพานไว้
โอ
นั่นสูงสุดแค่นั้นนะ
้ เกาะอันนั้นไว้เลยนะเกิดหมอผ่าตัดตายไปก็
ใช่ใช่ใช่ ไปนิพพาน
สบายเลย ขา
ให้ชวนหมอไปด้วย
ดสังฆทานซอยสลมไปอีกหนึ่งหลาย
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ได้
ครับโอ้ยังตายไม่ได้นะ
ใช้ขาดได้
ครับอ๋อที่ไม่อยากให้ญาติโยมตายนี่ก็เพราะ
ที่ถูกแล้ว
โอ้ถูกแล้ว
ไอ้เมนที่วัดทรงสร้างไว้แช่งไว้เลยนะ
โอ้
ห้ามคนตาย
โอ้โห
ไม่
เพราะ
ขาดรายได้
โอ้ ตายแล้วก็ได้ครั้งเดียวงั้นนะ
ใช่ที่นี่เขาใส่บาตรบ้างทำบุญบ้างถึงไม่ได้ไม่มากก็ได้บ่อยๆ โถกังโถกัง
อะไรโถโถอีกแล้ว เพิ่งได้ยินเนี่ยมาว่ารีบ
พระพุทธเจ้าบอกน้ำฝนตกทีละหยาดทีละหยาดโถกังกังทีละหยาดทีละหยาด
โอ้
น้ำฝนตกแมะแมะเล็กๆน้ำตาลเมานะ
แม่ ครับครับ
เพราะนั้นอย่างน้ำตาลเหมือนกัน ตกทีน้อยสามารถทำภาชนะให้เต็มได้ชั้นใด บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายทำบ่อยๆแต่ก็ทำไม่มากก็สามารถทำบารมีให้เต็มได้
อ๋อ
ไม่รู้ใช่
อย่างนั้นก็ต้องแหมะต่อไปนะ กราบเรียนถามหลวงพ่อที่เคารพเงิน เหรียญบาทวิรัตโยที่ใส่ลูกก็แลกเป็นธนบัตรมาถวายหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเงินนั้นก็ จะหยอดต่อไปตามปกติอย่างเดิม สมมุติว่าเราจะเอาเงินนั้น ไปใช้ อีกอย่างอื่นจะได้ไหมเพราะว่าแลกไปแล้ว
ได้ได้ ได้ได้
แต่มีนิดเดียวคือว่าลูกเลยอธิษฐานไว้ว่าเพราะอันใดก็ตามความไม่ดีอะไรก็ตามก็ขอได้โปรดติดตามสังฆทานนี้ไปด้วยนี่ไอเหรียญก็กลับไป กลัวมันจะย้อนมาอีก มันจะย้อนไหมหลวงพ่อ
ไม่ย้อนที่ไปไปแล้ว
อ๋อ
ที่ไปแล้วก็แล้วไปไม่มาถึงไอ้ตัวใหม่ตั้งขึ้นมาใหม่สิ
อ๋อ
อกุศลเราไม่ทำอย่างเดียว
ครับครับ
แล้วเราไม่ทำชาติเดียวทำหลายๆชาติทำหลายๆอย่างใช่ไหม
ครับครับ กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง หนูอยู่บ้านเลขที่ 487 สุขุมวิทกทม.พระโขนง ปรากฏว่าโชคดีเหลือเกินมีคนเอาของมาโรยใส่หน้าร้านเป็นประจำเพราะว่าไม่ถูกกันหรือเขาอาจจะกลั่นแกล้ง หนูใช้ของดีของหลวงพ่อกำจัดปัดเป่าปรากฏว่าคุ้มครองได้ดีเป็นอย่างมากแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะคุ้มครองตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ลูกจึงขอเรียนถามหลวงพ่อว่าจะมีอะไรดีไปกว่านั้นเพื่อจะป้องกันได้ตลอดชีวิตมีหรือเปล่าเจ้าคะ
มี
มีโอ้โหไม่เคยขาดเลยวัดนี้นะอะไรครับหลวงพ่อ
ดอเด็กสระอี
ดอเด็กสระอี ดี แล้วจะไปแก้ไงตลอดชีวิต
ก็ถามมีดีไหมนี่ก็มี
อ๋อดออีเนี่ยพี่โทโหฉัน
ให้พี่หมา
แหมบอกจะง่ายก็ง่ายเลยนะ
ก็ใช้ตามนั้นนะที่เคยใช้มาแล้วนะให้มั่นใจสิ
เค ยใช้อย่างไหนใช้อย่างนั้นต่อไปงั้นนะครับ
คือว่าของพวกนี้ไม่เสื่อมมันอยู่ที่เราถ้ากำลังใจเรามั่นคงก็ไม่เสื่อม
ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงเมื่อวันเสาร์ที่แล้วธันวาคุณแม่ แกเป็นโรคประหลาด นอนหลับ3 วัน 3 คืนไม่ยอมตื่น ตื่นมาไม่ยอมหลับ หลับแล้วก็ตายไปเลย ทีนี้ว่าก่อนที่แม่จะตายได้อุตส่าห์ลืมตามาดูแวบ แล้วก็ตายจริงๆไปเลย คนที่ตายในลักษณะแบบนี้จะต้องทำบุญประเภทไหนถึงจะช่วยสงเคราะห์คุณแม่ได้เพื่อเป็นกตัญญูกตเวทิตาเจ้าค่ะ
เอาอย่างจริงนะเอาอย่างไม่จริง
เอาจริงดิอ๋อมีสองอย่างเลยครับ
ใช่
เอาทั้งสองอย่างเลยที่เผื่อจะได้ความรู้
เอาสองอย่างเอาอย่างไม่จริงนะ
ครับ
แม่สั่งให้เอาทองคำทำช้างเท่าทองคำทำช้างตัวใหญ่ๆถวายวัดท่าซุง
โอ้โห
นี่อย่างไม่จริง
ครับครับครับคงจะหลายตันแน่คราวนี้นะ
เอาอย่าง จริงๆไหมนะเอ้แม่ขาวแล้วดำนั้นเนี่ย
ครับ แม่นี่ก็
วันนี้ไม่ค่อยจะขาวนะ
ครับครับ
ถ้าเอาอย่างจริงๆแม่เขาบอกสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ขอสมบูรณ์แล้วเหรอครับ
ใช่ ให้อะไรก็ได้ตามชอบใจนะ
ครับครับครับ ค่อยโล่งใจไปได้หน่อย กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้เพ่ง พระวิสุทธิเทพ โดยใช้ภาวนานะมะพะทะ จนกระทั่ง จับได้เป็นกสิณ เมื่อเป็นกสิณแล้วก็ปรากฏว่านิ่งแน่อยู่แค่นั้น อยากจะให้อะไรได้ฌานสี่ฌานแปดเหมือนกับเขาบ้างไม่รู้ว่าจะต่อไปอีแบบไหนขอให้หลวงพ่อช่วยแนะเพื่อเป็นหนทางสัมมาปฏิบัติด้วยเถิดขอรับ
เอาสัก30 ปีดีไหม
30 ปีใช่เหรอครับ
ทำเองนะ30 ปีไม่แน่จะได้ทำไมแม่เขาฝึก
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้นี่ลูกศิษย์
ทำเองถ้า10 ปีได้ต้องถือว่าเก่งมาก
ครับครับครับ
ใช่ไหม นี่ต้องให้เขาฝึกให้นะจะได้เข้าใจ
ครับ อย่างนี้ถ้าหากว่ามาแบบมโนมยิทธิญาณแปดก็จะไปง่าย
ใช่ใช่ใช่ประเดี๋ยวเดียวก็ได้
ครับครับครับ ไม่ต้องอะไรเลยลงทุนสลึงเดียวจะแท้เลยนะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกเห็นเขานำพระพุทธรูปไปถวายท่านท้าวมหาพรหมหลายองค์ ส่วนใหญ่ก็นำไปแก้บน ลูกไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ขอซื้อมาบูชาที่บ้าน มีคนข้างบ้านบอกว่าพระแก้บนไม่ดี อะไรที่ไม่ดีจะติดอยู่ที่พระ พระมาถึงบ้านสิ่งไม่ดีก็จะตามมาด้วยลูกเลยไม่สบายใจอยากจะมาถวายซอยสายลมถวายหลวงพ่อไปไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะรับได้หรือเปล่า
เจพระหน้าตักกี่นิ้วนะ
ก็ ส่วนมากก็5 นิ้วกับ9 นิ้วฮะ
ตกลง สวยไหม
ผมต้องมีถามสวยไหมนะ
เอาพระที่ เขาเดี๋ยวเขาชุบทองสวยๆปิดทองสวยมี
อ๋อ
ไอ้ที่ไม่สวยมี
แล้วหลวงพ่อไม่กลัวอะไรที่เขาบนจะติดไปวัดท่าซุงเหรอครับ
ไม่เป็นไรฉันชำนาญแล้ว
ชำนาญแบบไหนฮะ
ไอ้วัดนี่มันที่เก็บความซวย
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับครับ
ความซวยต่างๆจะถึงวัดมันสลายตัว
อ๋อ
อย่างแมวห้าซวยบ้านใช้ไม่ได้เขาปล่อยวัดก็หมดซวย
อ๋อ
หมาหกชาวบ้านเขาไม่เลี้ยงเพราะมันซวยเขาปล่อยวัดก็หมดซวย
ครับครับ
ในคนตายเขาไม่เก็บไว้ที่บ้านมันเหม็นเขาปล่อยวัดก็หมดซวย พระรวยเลย
อ๋อ โอ้เอาไปถึงวัดนี่หายหมดเลยนะ
หายหมดเหลือแต่รวยตัวเดียวซวยไม่มีซอไม่มีเหลือแต่รอ
<laughs> อ๋อ อย่างไงก็ตัดก็ตกลงว่าเอามาถวายหลวงพ่อได้นะ
ได้ตกลงแต่ความ
ถ้าสมมติจะ
จริงไม่มีอะไรติดมาหรอก
อ๋อไม่มีอะไรติดมานะ
จะไปหลอกเขาเลย
ครับครับ
ไปเสียตังค์เปล่า
ครับครับอ๋องี้ไว้ที่บ้านบูชาก็คงไม่เป็นไรนะ
บูชาก็มีผลสมบูรณ์แบบไม่มีโทษไม่มีโทษอะไรจะติดพระ
อ๋อ
ไม่มี
ครับครับ
แม้แต่เจ้าหนี้ยังไม่ติดเลย
อ๋อหลวงพ่อไม่ติดเหรอ
จะไม่ติดอะไร
ทำไมครับพ่อ
เจ้าหนี้เขาอยู่บ้านเขาฉันอยู่ที่วัดฉัน
โอ้ มีอย่างนี้ซะด้วยเหรอ
อ้าว ถ้าติดก็ต้องนั่งติดติดกันติ
อ๋อ
อ๋อ
แหมภาษาอีเดียมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ตามหลวงพ่อไม่ค่อยทัน
ว่า
กราบเท้าหลวงพ่อผู้มีเมตตาสูงยิ่ง ลูกได้อ่านหนังสือธรรมวิโมกข์ ตอนหนึ่งบอกว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นจะเป็นเหตุให้เราต่อไปต้องไปเกิดให้เขาฆ่าเท่าจำนวนที่เราเคยฆ่าเขา ลูกใจหายใจคว่ำไปอย่างมากเพราะตั้งแต่เกิดมา แมอะไร มดแมลงสาบยุงก็คงราวๆสัก 2-3 หมื่นเศษ
นี่น้อยนะเนี่ย
น้อยอีกแล้วครับหลวงพ่อ
น้อยน้อยน้อยกว่าฉัน
อ้าว
ฉันจุดป่าตายมากกว่านั้นอีก
โอ้โห
ป้าไปเถอะ
อ้าว <laughs> อันนี้แสดงว่าบารมีหลวงพ่อนี่ดีกว่าอย่างคนนี้นะ
ดีกว่าดีกว่า
อ๋อ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็อยากจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อเพื่อแก้ไขหนักเป็นเบาหรือเบาเป็นหายเลยเพราะว่าตอนนี้ชักเริ่มกลุ้มใจนิดๆแล้วเพราะเป็นจำนวนหมื่นชาติ
มันเกี่ยวกับราคานะ
ราคายังไงหลวงพ่อ
ถ้าเงินมากๆก็หายเลยได้
โอ้ มีอย่างนี้ซะด้วยเหรอ โอ้
เอางี้ก็แล้วกันนี่นะ
เพื่อความสบายใจครับ
เพื่อใจเบานะ
ครับครับครับ
แล้วมันจะได้ไม่เกาะ เวลาทำบุญทุกครั้งที่ส่งสนให้เขาอโหสิกรรม
ครับครับ
สัตว์อะไรก็ตามทีนะ
ครับ
แล้วเราก็ถือว่าสัตว์ประเภทนี้อโหสิกรรมแล้ว
โอ้
จิตได้ไม่เกาะ
ครับครับ
เมื่อจิตไม่เกาะแล้วจิตก็ไปเกาะส่วนที่เป็นกุศลอย่างเดียว อย่าตามนึกถึงอกุศล